ทำไม ทำไมล่ะ แม้ฉันพยายามอย่างหนัก ฉันก็ยังไม่ใช่คู่ปรับของเธอ ความแค้นของพ่อกับแม่ ฉันไม่สามารถชำระแค้นให้กับพวกเขาได้ สาวน้อย ให้ฉันบอกอะไรเธอหน่อยนะ นี่คือสนามหลังบ้านของฉัน ตราบใดที่เธออยู่ในค่ายกลนี้ พลังอาคมที่เสิร์ฟให้กับฉันนั้นไม่มีที่สิ้นสุด
อย่าเสียเวลาของเราเลย รีบจัดการให้มันจบๆ ฝั่งของฉันจัดการเรียบร้อยแล้ว
ฝ่ามือโลหิต
แม่ แม่กำลังตกอยู่ในอันตรายหรอ
มังกรน้อย หลบไป นี่มันอันตรายมากนะ
ไอ้เด็กเวร
ไม่นะมังกรน้อย
นี่ ไอ้เด็กบ้า ตายซะ อะไรกันเนี่ย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ